ไปที่จังหวัดลำปางครับวันนี้เจ้าหน้าที่ตชดที่สามสิบสามได้สนธิกำลังกันหลายฝ่ายเข้าไปยึดไม้สักได้เหล้าเถื่อนด้วยครับ ก็เมื่อวันที่สิบสองนะครับสิบสองก็คือวันนี้นะครับเวลาประมาณใกล้ เจ้าหน้าที่จากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสามพันตำรวจเอกอภิชาติรักพงศ์ผู้กำกับการตชดที่สามสิบสามเจ้าหน้าที่กองกำกับการสี่บกปนะครับภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีจิรภพ ภูริเดชผู้บังคับการปแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายฝ่ายนะครับทั้งป่าไม้ทั้งตำรวจสถานีตำรวจภูธรแจ้ห่ม ก็พันตำรวจโทบวรทิตะนะครับสารวัตรสืบสวนสอบสวนแจ้ห่มนี่ก็ได้เข้าไป ยึดไม้จำนวนสิบเจ็ดแผ่นไม้ประดู่แปรรูปจำนวนสิบหกแผ่น ไม้ประดู่ท่อนอีกหนึ่งท่อนนะครับมีอาวุธปืนลูกซองยาวจำนวนหนึ่งกระบอก อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ปืนแก๊ปอีกจำนวนสามกระบอกอุปกรณ์ผลิตสุราเลื่อยโซ่เลื่อยยนต์นี่แหละครับของสตินจำนวนหนึ่งเครื่องอุปกรณ์เลื่อยโซ่ขนาดสี่สิบนิ้วจำนวนสามเส้นหัวเชื้อสุราจำนวนแปดก้อนน้ำสุราสิบสองถังโอ้นี่ไปจับไม้ได้เหล้าเถื่อนด้วยเนาะ <laughs> ได้สองต่อสามต่อนี่บริเวณสวนท้ายหมู่บ้านบ้านไผ่แพะหมู่ที่ห้าแล้วก็บ้านนาไม้หมู่ที่สอง ตำบลเมืองไม้อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมดังกล่าวนี่หลังจากให้ สายลับเขาบอกสายลับนี่ก็ไม่สายลับ ซี เอ็น เอ็น <laughs> เข้าไปนะครับดูการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเพราะว่ามีคนร้องไปนะครับหมู่ที่สองบ้านเมืองไม้ตำบลแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม นะครับตำบลเมืองไม้ครับอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนี่ หลังจากได้รับทราบได้รับร้องเรียนแล้วก็ได้เรียนผู้บังคับบัญชา ก็สั่งการให้ไปตรวจสอบก่อนก่อนที่จะนำกำลังเข้าไปก็ไปนะครับไปปรากฏว่ามีจริงมีจริงวันนี้ก็เลยระดมกำลังกันเข้าไปนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับยึดมา ทั้งไม้เถื่อนทั้งอะไรต่างๆนะครับแต่ คนร้ายเขาคนไม่ดีเนาะคนร้ายก็คือคนไม่ดีก็คือมอดไม้เขาเรียกกันว่ามอดไม้อะ มอดไม้หรือนายทุนรุกป่าโอ้ว่าว่าไปได้หลายเรื่องครับสำหรับทรัพยากรทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเอากันจริงมันไม่หยุดไม่ยอมหยุดเนาะเออก็ให้ส่งเจ้าหน้าที่สำนวนคดีแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแจ้ห่มไว้ดำเนินการติดตามหาตัวการมาดำเนินคดีต่อไป อ่ะจะได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นที่พนักงานสอบสวนจะต้องติดตามกันครับ